ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหยวนพี่น้อง ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมา เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ได้พี่น้องเด้อพ่อแต้มบ่ได้ลงนะครับ แต่ว่างวดวันที่สิบสองนี่มาแล้วพี่น้องวันจันทร์ที่สิบสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่เก้ามกราคมหกเก้า ลาวพัฒนาออก ศูนย์โอ้สามศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ห้า ครับเลขล่างก็ออกศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาพอเตรียมภาพมาเบิ่งมาติดตามน้ำกันพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนหยวนนะครับ ลาวพัฒนาเซียนหยวน บน <coughs> บนล่างวิ่งลูด หกกับเก้านะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ศูนย์ห้าตัวเก่ามากแล้วพี่น้อง ศูนย์หก หกสองนะครับ หกสี่ หกเจ็ด เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าเก้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นเลยพี่น้อง ศูนย์หก หกสอง เก้าสอง เก้าเก้านะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบสองมกราคมสองห้าหกเก้าลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งลูดหกกับเก้านะพี่น้อง ครับจับคู่ศูนย์ห้าศูนย์หก หกสองหกสี่หกเจ็ด เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าเก้า ครับเน้นก็ตามนั้นละพี่น้อง นี่นะครับ ลาววันจันทร์พี่น้องสิบสองทับหนึ่งทับหกเก้า วิ่งหกกับเก้า ครับเน้นนะพี่น้องเด้อเน้นศูนย์หกหกสอง เก้าสองเก้าเก้าตัวเน้นนะพี่น้อง ครับ อ้าวชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง เซียนหยวนนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิงไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนากาม ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม